HackPlus สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่ถั่ว HackPlus นะครับน้อง วันนี้พี่มาพาทำโจทย์ Pre Alevel 2 ซึ่งน้องได้สอบกันไปเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม ปี 2568 ที่ผ่านมานะครับน้อง โจทย์ข้อนี้พี่นัทคิดว่ามันสนุกมากตรงที่มันเป็นโจทย์เกี่ยวกับฟังก์ชันพาราโบลาแล้วมันมีแคลคูลัสด้วยนิดหน่อยนะครับน้อง แล้วก็เป็นการแก้สมการที่สนุกพี่ว่าสนุกนะครับน้อง มาดูโจทย์กันเลย โจทย์บอกว่าให้ f(x) เป็นฟังก์ชันเท่ากับ kx กำลังสองลบ k บวก3ทั้งหมดคูณกับ x แล้วบวก 3 เมื่อ k เป็นจำนวนจริง ถ้ากราฟ f(x) ตัดแกน x ที่จุด p 0และ q 0นะครับน้อง เขาบอกว่า p ไม่เท่ากับ q และ p กำลังสองบวก q กำลังสองเท่ากับ 13 ให้เราหาค่า k กำลังสองครับน้อง โจทย์ข้อนี้ถ้าเราเจอ x กำลังสองเมื่อไหร่ น้องต้องนึกถึงฟังก์ชันพาราโบลาทันที เพราะว่ากำลังหนึ่งจะเป็นเส้นตรงกำลังสองจะเป็นพาราโบลากำลังสามจะเป็นโค้งๆคล้ายๆกับเก้าอี้กำลังสี่จะเริ่มเป็นตูดหม้อกำลังห้าก็จะเป็นโค้งคล้ายๆกับเก้าอี้ที่ยื่นออกกำลังหกก็ตูดหม้อใหญ่ขึ้น มันจะเป็นแบบนี้นะครับน้อง ส่วนใหญ่เราจะเจอแค่กำลังหนึ่งกับกำลังสองนะครับน้องกำลังหนึ่งก็เส้นตรงกำลังสองก็พาราโบลาก็คือข้อสอบข้อนี้นะครับเดี๋ยวพี่ทวนความรู้เรื่องพาราโบลาก่อนทวนนะครับน้องพาราโบลาพี่วาดแกนมาก่อนเลยพาราโบลาจะเป็นฟังก์ชันกำลังสองถ้าพาราโบลาหงายสมมติถ้าหงายพาราโบลาหงายหน้า x กำลังสองจะเป็นบวกจำไว้เลย ตัวเลขหน้า x กำลังสองจะเป็นบวกเสมอ แต่ถ้ากราฟพาราโบลาคว่ำพี่ขอวาดที่แกนเดิมแกน x y อันเดิม ถ้ามันคว่ำนะจำไว้เลยว่า หน้า x กำลังสองเนี่ยติดลบทันที โอเคไหม อันนี้คือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับพาราโบลา มาดูโจทย์ข้อนี้กันเลย โจทย์บอกว่า kx กำลังสองลบ k บวก3ทั้งหมดคูณกับ x บวก3เป็นฟังก์ชันพาราโบลาที่ k เป็นจำนวนจริงแล้วตัดแกน x ที่จุด p0 และ q0 พี่วาดรูปก่อนนะ เวลาทำโจทย์เกี่ยวกับพาราโบลาพยายามวาดรูปก่อน พี่จะเดาว่าพาราโบลานี้หงายก็แล้วกัน เดาว่าหงายนะ พี่ก็ไม่รู้ว่าคว่ำหรือหงายนะ เพราะว่าโจทย์ไม่บอกค่า k มา ถ้าหงายสมมุติว่าตัดแกน x ที่จุดตรงนี้เป็นจุด p0 ตรงนี้เป็นจุด q0 แล้วตรงนี้จะเป็นจุดยอด จุดยอดนะครับน้อง จะเป็นจุดที่ค่า x จะอยู่ตรงกลางระหว่าง p กับ q ส่วนค่า y นี่เราไม่รู้พี่ให้ค่า x ก็จะเป็นการเฉลี่ย p กับ q นะ ให้เราเอา p บวกกับ q เนี่ย ส่วนที่ 2 เลยจะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่าง PQ ส่วนจุดยอดที่เป็นค่า y พี่ไม่รู้ พี่ให้มันเป็นตัวแปร a แล้วกัน ซึ่งเราไม่ได้ใช้สำหรับข้อนี้ พี่ก็ให้เป็น a ไปก่อน ไม่ได้ใช้หรอก อ่ะ มาดูตามโจทย์กัน โจทย์บอกว่า p กำลังสองบวก q กำลังสองเท่ากับ 13 พี่ตั้งเป็นสมการที่ 1 แล้วคราวนี้โจทย์บอกว่าจุด p 0กับจุด q 0เนี่ย พาราโบลานี้มันผ่านพอดี แสดงว่าถ้าพี่แทนค่าจุด p 0เข้าไปในสมการนี้ กับจุด q 0เข้าไปในสมการนี้ สมการนี้จะเป็นจริงถูกไหม เพราะว่าเส้นนี้มันผ่าน พี่แทนเข้าไปเลย ค่า y เป็น0พี่ใส่ไปเลย0เท่ากับ ก็จะเป็น kp กำลังสองลบกับ k บวก3คูณกับ p แล้วก็บวก3ตั้งเป็นสมการที่ 2 เหมือนเดิมตัว q พี่ใส่ไป kq กำลังสองลบกับ k บวก3คูณกับ q แล้วก็บวกกับ 3 ตั้งเป็นสมการที่ 3 พี่เอาสมการที่ 2 บวกกับ 3 นะครับน้อง 2 บวก 3 มาเลย จะได้ อันนี้คือความหมายว่าจะได้ ก็0บวก0ได้0 kp กำลัง2บวก kq กำลัง2ก็จะเป็น พี่ดึงตัวร่วม k ก็จะเหลือแค่ p กำลัง2บวก q กำลัง2ตัวเนี้ย13 แน่นอน เพราะโจทย์บอกมาแล้วตรงนี้ พี่ไฮไลท์ไว้เลย เป็นสีเหลืองไว้ ตรงเนี้ย13 นะครับ 13เราก็ลบกับตัวนี้พี่ดึงตัวร่วม k บวก3ออกมา ข้างในก็จะเหลือแค่ p บวก q นะเพราะมันเหมือนกันพี่ดึงตัวร่วมก้อนนี้ออกเลย ก็จะเหลือแค่ p บวก q แล้วก็บวกกับ 6 นะครับน้องได้แบบนี้ แทนค่าไปเลย 0 เท่ากับ 13k ลบกับ k บวก 3 แล้วก็คูณกับ p บวก q ตรง p บวก q เนี่ยเราไม่รู้เราต้องไปหาก่อน พี่จะไฮไลท์เป็นสีเขียวก็แล้วกัน เดี๋ยวเราไปหาค่ากันว่า p บวก q เนี่ยหายังไง p บวก q จะหาจาก diff หาจาก diff นะครับน้อง หาจาก diff ก็คือหาจากความชัน อ่ะแล้วพี่ไปแบ่งหา ก็คือถ้าพี่ diff พี่ว่าเส้นตรงนี้ ถ้าพี่ diff ตรงเนี้ย diff คืออะไร พี่ทวนเรื่อง diff ก่อน diff นะครับน้อง diff เนี่ย differential เนี่ย diff เนี่ยคือความชันนะครับน้อง ภาษาอังกฤษเรียกว่า slope ถ้าความชันณจุดสัมผัสตรงจุดยอดเนี่ย slope เป็นศูนย์แน่นอน ถ้าพี่ diff แล้วแทนค่าจุดนี้เข้าไป ความชันจะเป็นศูนย์อ่ะ พี่ diff เลย ก็ f diff x นะครับน้อง พี่ไปดูโจทย์ก่อนเนี่ย ถ้า diff นะครับน้องสูตร diff ถ้ากำลังสองมันจะปัดลงมาข้างหน้า จะเป็น 2 คูณอยู่กับ kx แล้วก็ลบกับอันเนี้ย เหลือแค่ k บวก3เลย x diff ก็เป็น1นะ dx by dx ได้1อันนี้น้องต้องไปเรียน diff มาก่อนนะ diff คือความชัน อันนี้พี่ diff แล้วพี่แทนจุดนี้เข้าไปเลยจุดที่เป็นจุดยอดเนี่ย เพราะว่าความชันณจุดยอดเป็น0แน่นอน พี่แทนไปเลย เป็น0เท่ากับ2คูณ k คูณกับตรงนี้จะเป็น k p บวก q นะครับ ส่วน2แล้วก็ลบกับ k บวก3ตัดทอนปึ้งปั้ง แล้วย้าย k บวก3ไปบวก ย้าย k ลงมาหาร จะเหลือแค่ k บวก3ส่วน k จะได้เป็น p บวก q นี่ได้แล้วไฮไลท์เป็นตัวสีเขียวไว้ แล้วเราจะเอากลับมาแทนที่สมการหลักของเรา พี่ก็โยงไปเลยใช้เส้นสีแดงโยงไปเลยฟืบนี่แทนเข้าไปตรงนี้ แทนค่ามา จะเป็น0เท่ากับ 13k ลบกับ k บวก3ตรงนี้พี่แทนมาเลยนะ p บวก q ก็คือ k บวก3ส่วนด้วย k นะแทนมาเลยเป็น k บวก3ส่วนด้วย k นะครับ แล้วก็บวกกับ6เราก็จะเหลือแค่ตัวแปร k ให้หาแล้ว อ่ะ คิดเลขตรงนี้พี่รู้สึกว่ามันเกะกะถ้าเป็นเศษส่วน พี่ต้องคูณด้วย k ทั้งสมการ คูณ k ทั้งสมการนะครับน้อง คูณ k ทั้งสมการจะได้0เท่ากับ 13k กำลังสองตรงเนี้ย k ตัดแน่นอน แล้วมันก็จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ด้วย พี่ยกกำลังสองไปเลย หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง เป็น 6k บวกหลังกำลังสองก็คือ9แล้วก็บวกกับ 6k คูณ k ทั้งสมการ เสร็จแล้วเราก็กระจายลบเข้าไปตรงนี้ ฟึบเข้าไป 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 จะได้0เท่ากับ 13k กำลังสอง ลบ k กำลังสอง ลบ 6k ลบ9บวก 6k ลบ 6k กับบวก 6k ตัดกัน เป็น0แล้วก็ 13k กำลังสองลบ k กำลังสองก็จะเหลือแค่ 12k กำลังสอง ลบ9โจทย์ให้หา k กำลังสองพอดีเลย นี่เห็นไหม k กำลังสอง ไฮไลท์เป็นสีส้มก็แล้วกัน เราจะหา k กำลังสองนี่ k กำลังสองได้แล้ว เราก็ย้ายข้างมา โยน9มาฝั่งนี้เป็นบวก9โยน12ลงมาหารเท่ากับ k กำลังสอง เราจะตัดทอนได้3 3 9 3 4 12ตอบว่า k กำลังสองเท่ากับ3ส่วน4เสร็จเรียบร้อยข้อนี้ ก็ไม่ยากเท่าไหร่ มันง่ายมาก ตอบช้อย 2